ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในเช้าวันทำการวันแรกของสัปดาห์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ สามสิบ มีนาคมครับก่อนที่ตลาดหุ้นไทยจะเปิดทำการซื้อขายและเรามาดูทิศทางกันนะครับย้อนกลับไปดูการซื้อขายของตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะเมื่อวันศุกร์นะครับวันทำการ วันสุดท้ายของสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าดาวโจนส์นะครับบวกไป สามสิบสี่จุดสี่สาม จุดครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ บวก ยี่สิบเจ็ดจุดแปดหก จุดครับ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่จุดแปดเจ็ด จุดนะครับ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นลักษณะของ Technical Rebound นะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านพ้นมานั้นเนี่ยตลอดการซื้อขายตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีก่อนหน้านั้นเนี่ยดัชนีก็ปรับลดลงไปค่อนข้างแรงนะครับ แม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจโดยเฉพาะ จี ดี พี ไตรมาสสี่จะมีการรายงานซึ่งเป็นตัวเลขสุดท้าย final นะครับออกมาจะต่ำกว่าที่คาดการณ์นะครับคาดการณ์ว่าน่าจะเติบโตได้ สองจุดสี่ ปรากฏว่าตัวเลขออกมาจริง สองจุดสอง แต่ว่าก็เป็นตัวเลขที่เท่ากับการคาดการณ์ก่อนหน้านั้นนะครับคาดการณ์ครั้งที่สามเนี่ยก็ สองจุดสอง นะครับก็นักลงทุนดูเหมือนว่าไม่สนใจนะครับว่าตัวเลขจะเป็นอย่างไรแต่เห็นว่าหุ้นลงมามากแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับตลาดยุโรปเองไปติดตามกันนะครับก็ปรากฏว่าทั้ง ดัค เยอรมันแล้วก็ ซี ซี สี่สิบ ก็ยังปรับบวกอยู่นะครับในการซื้อขายเมื่อวันศุกร์นะครับโดย ดัค เยอรมันบวกไป ยี่สิบสี่จุดหกห้า จุด ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน ซี ซี สี่สิบ ก็ บวก ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง จุดครับ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าฟุตซี่ร้อยตลาดลอนดอนซึ่งก่อนหน้านี้นี่ขึ้นไปเยอะนะครับก็มีแรงเทขายออกมานะครับ ปรับตัวลดลงไป สี่สิบจุดสามหนึ่ง จุด ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ลงมาก็ขยับขยับขึ้นไปนะครับแล้วก็ที่ขึ้นไปมากแล้วนะครับโดยเฉพาะฟุตซี่ร้อยตลาดลอนดอนนั้นเนี่ยช่วงสัปดาห์ที่แล้วนั้นก็ปรากฏว่าขึ้นไปทำเป็นสถิติสูงสุดประวัติเป็นประวัติการขึ้นเหนือ เจ็ดพัน จุดด้วยนะฮะก็เลยเริ่มมีแรงเทขายทางกำไรกันออกมาครับส่วนเอเชียเช้าวันนี้ส่วนใหญ่สดใสนะครับก็มาดูกันนะครับนิเคอิ ช่วงเมื่อเก้านาฬิกานี้ก็บวกอยู่ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า จุดนะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปดูล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ขึ้นเป็นร้อยจุดแล้วนะครับส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตครับบวกอยู่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า จุด ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ฮั่งเส็งนะครับบวก สามร้อยจุดหกเจ็ด จุดครับ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าแข็งแกร่งทีเดียวนะครับ ในขณะที่อินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์ก็บวกครับโดยที่บวกแรงก็คงจะเป็นฟิลิปปินส์ครับบวกอยู่ล่าสุดช่วงเก้านาฬิกานี้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสามสาม จุดครับ หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะในขณะที่อินโดนีเซียบวก สิบแปดจุดสี่สาม จุด ศู จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ดูจากตารางนี้ก็ปรากฏว่ามีเพียงตลาดหุ้นสิงคโปร์นะครับที่ย่อลงเล็กน้อยนะครับ สองจุดหกหนึ่ง จุด ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เขาบอกวันนี้ส่วนใหญ่เอเชียสดใสครับยกเว้นออสเตรเลียนะครับซึ่งคงจะมีปัจจัยเศรษฐกิจภายในนะครับทำให้ตลาดหุ้นเข้าปรับตัวลดลงนะครับส่วนหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์ก็ปรากฏว่า นะในช่วงเปิดตลาดแล้วก็ช่วงทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายนั้นก็มีแรงเทขายนะครับทำให้ดัชนีลงไปอยู่ในแดนลบนะครับต่ำสุดของเมื่อวันศุกร์นั้นลบไป สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า จุดนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง จุดก่อนที่จะปิดปรับตัวลดลง เล็กน้อยนะฮะแสดงว่ามีแรงซื้อทำให้ดัชนีกระเตื้องขึ้นมานะครับเพราะว่าปรับลดลงไปเพียง หนึ่งจุดหนึ่งเก้า จุดหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าจุดสองสอง จุดมูลค่าการซื้อขายก็ค่อนข้างบางนะครับ สามหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบหกจุดสามสี่ ล้านบาทนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ปรากฏว่าถ้าเราดูตัวเลขตั้งแต่ ต้นปีเป็นต้นมานี่ก็ปรากฏว่าต่างชาติยังขายสุทธิอยู่นะครับ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทเกือบเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับส่วนวันนี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามได้จากคุณสุเชษฐ์สุขแท้นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันนะครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลและก็ท่านผู้ชมครับผม
ครับวันนี้จะเป็นยังไงครับหุ้นไทยครับ
ทางพาณิชย์ใช้สวัสดีตอนเช้าจั่วหัวว่าควรฟื้นตัวได้แล้วนะครับแล้วก็มองว่าสัปดาห์นี้มีสามประเด็นที่ทำให้เซ็ตฟื้นตัวได้อันแรกก็คือการยกเลิกกฎอัยการศึกนะครับตัวที่สองนั้นเม็ดเงินใหม่จาก trigger fund เข้าสู่ตลาด อันที่สามเนี่ยลุ้นการทำ Windows Leasing โดยแนวโน้มราคาเนี่ยน่าจะ ขยับยืนเหนือหนึ่งห้าศูนย์ห้าจุดได้นะครับสัญญาณระยะสั้นเนี่ยถ้าทะลุผ่านหนึ่งห้าศูนย์ห้าได้จะเป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับ
กรอบในการรับในสัปดาห์นี้หนึ่งสี่เก้าศูนย์นะครับส่วนมุมมองของทางเราเนี่ยเรามองว่าเซ็ตสัปดาห์นี้จะเป็นลักษณะการฟื้นตัวแล้วครับหลังจากที่ปรับลงมาห้าสัปดาห์ติดต่อกันกลยุทธ์ก็คือนักลงทุนอ่อนตัวซื้อนะครับซึ่งถ้าจะแนะนำอีกครั้งที่ซื้อมากๆก็คือยังเป็นตัวเลขเดิมอยู่ครับหนึ่งสี่เจ็ดหกนะครับส่วนวันนี้เนี่ยในแง่ของหุ้น ในรอบ ที่จะยืนเหนือหนึ่งห้าศูนย์ห้าได้เนี่ยจะมีหุ้นของ เอ โอ ที อี อาร์ ดับเบิลยู เป็นหุ้นเด่นครับขณะเดียวกันถ้าเป็นหุ้นรายตัววันนี้เอา Advanced Info Service มาเรียนแนะนำนะครับเพราะกำไรไตรมาสหนึ่งทับห้าแปดเนี่ยจะเติบโตอย่างต่อเนื่องผลจากการที่ทางบริษัทนั้นได้ไปคุยกับ ซี อี โอ ตอกย้ำว่า Advanced นั้นน่าจะมีผลการงานที่ดีขึ้นนะครับในไตรมาสหนึ่งทับห้าแปด คงมีการชนะประมูลใบอนุญาต หนึ่งพันแปดร้อย กับ เก้าร้อย นะครับราคาเป้าหมายนั้นวางไว้ที่สามร้อย สามร้อยบาทนะครับราคาตอนนี้อยู่ประมาณสามร้อย สาม สองร้อยสามสิบเจ็ดนะครับการเติบโตของผลกำไรประมาณ
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ ครับก็แนะนำซื้อ Advanced Info Service ครับผม
ครับ วันนี้ขอบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
เอาละครับเดี๋ยวเราไปพักกันนะครับช่วงหน้ามาดูราคาน้ำมันราคาทองคำตลอดจนอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ราคาน้ำมันเมื่อวันศุกร์ปรับลงมาแรงนะครับหลังจากที่เมื่อวันพฤหัสนั้นขึ้นไปแรงนะครับก็แสดงว่าสองวันนี้ก็ขึ้นลงกันฮวบฮาบทีเดียวนะครับโดยเมื่อวันศุกร์ครับ ดับเบิลยู ที ไอ ราคาน้ำมันปรับลดลงสองเหรียญห้าสิบหกเซนต์ครับมาปิดที่สี่สิบแปดเหรียญแปดสิบเจ็ดเซนต์ในขณะที่เบรนท์นี่ลงแรงกว่าด้วยนะครับสองเหรียญเจ็ดสิบแปดเซนต์ครับก็ปรับลดลงมาปิดที่ห้าสิบแปดเหรียญสี่สิบเอ็ดนะครับเบรนท์นี่ จอที่จะขึ้นไปหกสิบเหรียญนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ ก็จ่อขึ้นห้าสิบเหรียญแล้วก็ถอยลงมานะครับปัจจัยสำคัญที่ตอนที่ปรับตัวขึ้นไปนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของสถานการณ์ความตึงเครียดในเยเมนนะครับทำให้ราคาน้ำมันขยับขึ้นไปเพราะว่าเกรงว่าสงครามที่ทำท่าว่าจะลุกลามนั้นอาจจะไปกระทบต่อแหล่งผลิตน้ำมันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับวันศุกร์ดูเหมือนว่านักลงทุนมองข้ามประเด็นนี้ไปแล้วนะครับแต่ไปจับตาประเด็นเรื่องการเจรจาระหว่างอิหร่านกับชาติตะวันตกในเรื่องที่อิหร่านอาจจะตัดสินใจยอมชะลอโครงการพัฒนา อาวุธนิวเคลียร์นะครับเพื่อแลกกับการที่สามารถส่งออกน้ำมันได้ล็อตใหม่นะครับซึ่งตรงนี้เชื่อกันว่าอาจจะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็จะทำให้อิหร่านกลับมาส่งออกน้ำมันได้ในปริมาณมหาศาลนะแล้วก็จะมากระทบต่อเรื่องอุปทานซึ่งเป็นประเด็นเดิมที่ทั้งโลกกังวลกันอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ดันให้ราคาน้ำมันครับฉุดราคาน้ำมันนะครับดิ่งลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ครับมาดูกันครับเงินบาทก็เปิด สามสิบสองจุดหกสาม นะครับก็มีทิศทางที่อ่อนค่านะเมื่อเทียบกับที่ปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ สามสิบสองจุดห้าเก้า ถึง สามสิบสองจุดหกศูนย์ นะครับในขณะที่เยนอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับเปิดตลาดเช้าวันนี้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสองสี่ เยนต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ส่วนยูโรก็ปรากฏว่าก็อ่อนค่าลงด้วยนะครับยูโรเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับดอลลาร์สหรัฐวันนี้ก็ยังแข็งค่านะครับเมื่อเทียบกับยูโร หนึ่งจุดศูนย์แปดเจ็ดห้า ครับนั่นคืออัตราแลกเปลี่ยนล่าสุดนะครับส่วนค่าเงินค่าทองคำนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวันศุกร์นะครับทอง เนื่องจากว่าตอนนี้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่จะมีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐหลายตัวนะครับโดยเฉพาะวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับก็จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนมีนาคมนะครับซึ่งคาดกันว่าน่าจะยังออกมาดีอยู่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ไปกดดันราคาเพราะนักลงทุนก็เริ่มที่จะมีการปรับการลงทุนปรับพอร์ตในเรื่องการลงทุนทองคำลงแล้วนะครับเพื่อรับข่าวดังกล่าวตั้งแต่ซึ่งจะทยอยรายงานตั้งแต่พุธพฤหัสศุกร์เป็นต้นมานะครับ ปรากฏว่าเมื่อวันศุกร์นั้นราคาทองก็ปรับลดลงไปห้าเหรียญนะครับปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเหรียญแปดสิบนะครับแต่ว่าทางสมาคมค้าทองคำของเราประกาศราคาหนึ่งครั้ง เมื่อวันศุกร์ยังให้ราคาปรับขึ้นไปนะครับเข้าใจว่าคงจะเป็นเพราะว่าเมื่อวันพฤหัสนั้นราคาสุดท้ายนั้นก็ยังสูงกว่าราคาที่ปรับลงมาเมื่อวันศุกร์ของตลาดโคเม็กซ์นะครับส่วนเช้าวันนี้ครับเราเห็นมีแรงเทขายในตลาดโลกลงมานะครับทองก็ลงมาประมาณ หกเจ็ด เหรียญนะแล้วก็เลยทำให้เช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งแรกนะครับปรับลงไปห้าสิบบาทต่อบาททองคำครับเอาละครับวันนี้หมดเวลานะครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ